ทีนี้คำต่อไป ก็ถึงคำว่า กงเกวียนกำเกวียน เป็นภาษาไทยว่ากงเกวียนกำเกวียนเขียนถูกทุกคน คำนี้ก็มี พูดกันแพร่หลายได้ยินอยู่เสมอ แต่มันมีความหมายอยู่เป็นสองชั้น หรือหลายชั้น แล้วแต่ใครจะมอง พูดอย่างภาษาชาวบ้านธรรมดาสามัญกงเกวียนกำเกวียนเวียนตามกัน ก็ไปดูที่ล้อเกวียนจะเห็นว่าทั้งกงเกวียนและกำเกวียนน่ะมันเวียนตามกันไปเรื่อย เป็นรอบๆเลยนึกความหมายไปในทางที่ว่า ไอ้สิ่งที่เราทำไปนั่นมันจะกลับมาหาเรา เราก็หรือว่าเราทำอะไรให้แก่เขาแล้วมันก็จะกลับมาหาเรา เป็นกงเกวียนกำเกวียน ถ้าคนไม่โง่เกินไป พอเห็นล้อเกวียนหมุนอยู่อย่างนั้น ก็เข้าใจเรื่องกรรมขึ้นมาทันที ว่ากรรม ให้ผล กรรม แล้วคนทำกรรมจะได้รับ เห็นล้อเกวียนกลายเป็น เกิดความรู้สึกเรื่องกรรม อย่างนี้ก็ได้ ที่ถ้าเป็นภาษาธรรม ที่สูงขึ้นไป ก็หมายถึงกฎของธรรมชาติ ที่บังคับให้ชาติให้ธรรมชาติทั้งหลายต้องเวียนเป็นวงกลมอยู่เสมอ อย่างในโรงมหรสพทางวิญญาณนั่นมีภาพภาพหนึ่ง ที่มีชื่อว่าเสียงขลุ่ยกลับมาหากอไผ่ แล้วเสียงขลุ่ยก็ออกไปจากกอไผ่อีกแล้วกลับมาหากอไผ่อีก วนเวียนอยู่อย่างนี้ เป็นกฎของธรรมชาติ ออกไปแล้วกลับมาอีกออกไปแล้วกลับมาอีก มันเป็นกฎของสังขารธรรมการปรุงแต่ง คือมันเป็นเหตุแล้วมันก็เป็นผลเป็นผลแล้วมันก็กลับเป็นเหตุเป็นเหตุแล้วมันก็กลับเป็นผลฮะมันวนเวียนอยู่อย่างนี้ เป็นวนอยู่รอบๆเหมือนกับกงเกวียนกำเกวียนด้วยเหมือนกัน แต่ที่อยากจะให้มองให้ลึกลงไปถึง ความหมายในภาษาธรรม อีกชั้นหนึ่ง คือลึกลงไปอีก คือมองเห็นว่าล้อล้อหนึ่งที่หมุนได้เป็นรอบๆนั่น มันประกอบอยู่ด้วย กง คือไอ้วงโค้งแล้วก็กำคือซี่ซี่ล้อแล้วก็ดุม คือจุดศูนย์กลางของล้อ มันต้องประกอบกันอยู่อย่างนี้มันจึงจะเป็นล้อและหมุนไปได้ ไอ้ล้อแห่งสังสารวัฏหรือสังสารจักรวัฏสงสารนี่ก็เปรียบเหมือนกับล้อ แล้วมันก็หมุนเรื่อย ล้อของมันนี่ มันก็มีกง คือกิเลสส่วนหนึ่งให้ทำกรรมกรรมทำแล้วให้เกิดวิบากวิบากก็ส่งเสริมกิเลสอีก นี่มันเป็นเหมือนกับสามกงเป็นวงล้อข้างนอก นั่นมันก็มีซี่เป็นซี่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  ซึ่งเราจะเรียก ว่า อายตนะคือตาหูจมูกลิ้นกายใจ ที่มันจะทำให้เกิดกิเลส เพราะว่าถ้าไม่มีอายตนะ ตาหูจมูกลิ้นกายใจแล้วไม่มีทางที่จะเกิดอะไรขึ้นมาได้ แม้กระทั่งกิเลส มันเป็นเหมือนกับซี่กำที่ค้ำกง ส่วนดุม ที่ตรงจุดศูนย์กลางนั่น มันได้แก่อวิชชา เพราะอวิชชานี่เป็นแม่บทของการหมุนเป็นจุดศูนย์กลางของการหมุนจะหมุนดีหรือหมุนเลวหมุนร้ายหมุนบาปหมุนบุญหมุนกุศลอกุศลอะไรก็ตาม ต้องมีอวิชชา เป็นแกนกลางเป็นจุดกลางเสมอ เพราะฉะนั้นอวิชชานี่จึงเปรียบเหมือนกับดุม ที่ใส่เพลา เราก็ได้วงล้อที่ครบคือมีอวิชชาเป็นดุมมีอายตนะเป็นโกเป็น กรรม มี กิเลสกรรมและวิบากนี่ เป็นกรรม รอบๆเป็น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 กงรอบๆที่เป็นซี่ซี่นั่นเรียกว่ากรรม แล้วกงเกวียนกำเกวียนนี่ มีความหมายเป็น ล้อ ของสังสารวัฏ มันอยู่ที่ไหน มันก็คือจิตใจของคน มันก็อยู่ในตัวคน แล้วเราก็ไม่รู้จักมันสักที เห็นล้อเกวียนข้างนอกก็ยังไม่รู้ความหมายอะไรมากมายเลย เราจะมารู้จักไอ้ล้อเกวียนข้างในกงเกวียนกำเกวียนภายในจิตสังสารวัฏ ที่วนเวียนอยู่ในเรื่องกิเลสกรรมและวิบากนี่มันก็ยิ่งไม่รู้ มันก็รู้ความหมายของคำคำนี้ไว้ในลักษณะอย่างนี้ก็จะมีประโยชน์ เป็นคำธรรมดาแท้ๆ